บัตรเครดิตเติมน้ำมันได้เงินคืนแบบคุ้มๆตั้งแต่กันยา สองห้าหกแปด เป็นต้นไป บัตรแรก เค ที ซี จะได้รับเงินคืนเมื่อเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท โดยรับเครดิตเงินคืน สี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเติมน้ำมันครบ หนึ่งพัน บาทต่อ sales slip หรือรับเครดิตเงินคืน สามเปอร์เซ็นต์เมื่อเติมน้ำมัน เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อ sales slip ค่ะ บัตรที่ สอง กรุงศรีโลตัสแพลตินัมบิยอนแบบนี้จะได้เครดิตเงินคืน สามเปอร์เซ็นต์เมื่อเติมน้ำมันครบ เจ็ดร้อย บาทต่อ sales slip เมื่อเติมน้ำมันในเครือบางจาก บัตรที่ สาม กรุงศรี Exclusive Signature แบบนี้จะได้เครดิตเงินคืน สามเปอร์เซ็นต์เมื่อเติมน้ำมันครบ แปดร้อย บาทต่อ sales slip ที่ปั๊มบางจาก บัตรที่ สี่ บัตรเครดิตเครือ ที ที บี เมื่อเติมน้ำมันเครือบางจากครบ หกร้อย บาทต่อ sales slip จะได้รับเครดิตเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณใช้บัตรเครดิต ที ที บี Reserve Signature หรือ Infinite แต่ถ้าเป็นบัตร ที ที บี อื่นจะได้รับเครดิตเงินคืน สามเปอร์เซ็นต์ค่ะ บัตรที่ ห้า บัตรเครดิตเครือ ยู โอ บี ถ้าเป็น ยู โอ บี Reserve ยู โอ บี Infinite หรือ ยู โอ บี พี วี Mile จะได้รับเครดิตเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเติมน้ำมันที่ปั๊มเชลหรือคาลเทคครบทุก แปดร้อย บาทต่อ sales slip แบบนี้ต้องมียอดใช้จ่ายหมวดอื่นๆตามเงื่อนไขด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็น ยู โอ บี Zenith ยู โอ บี Premier หรือ ยู โอ บี KrisFlyer World Elite แบบนี้จะได้เครดิตเงินคืน สามเปอร์เซ็นต์ค่ะ เติมน้ำมันคุณใช้บัตรเครดิตไหนจ่ายคะ